สวัสดีค่ะ ชื่อแพทค่ะ แพทเป็นผู้บรรยายให้กับ Thaiflink นะคะ ในส่วนของภาคทฤษฎี Førerkort Klasse B ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำค่ะว่าในบทเรียนที่เราสอนนั้นนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เรียนแล้วจะเข้าใจไหมจะช่วยคุณได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็คืออย่างที่ปรากฏในหน้านี้นะคะ บทเรียนทั้งหมดของเรานั้นมี เก้า บทด้วยกันค่ะ แต่ละบทนะคะก็เนื้อหาแน่นค่ะ จะเป็นการรวบรวมเนื้อหาที่มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นจริงๆนะคะ ที่คุณจะต้องรู้แล้วก็จำเป็นสำหรับในการสอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ
สไลด์หน้านี้นะคะก็จะเป็นสไลด์ประกอบการสอนจากบทที่หนึ่งค่ะ บทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบทนำที่จะเกริ่นนำให้เรารู้ว่าใบขับขี่ประเภทคลาสเบเนี่ยไปขับรถอะไรได้บ้างนะคะ มีข้อบังคับอย่างไร ต่อมานะคะ สไลด์นี้ก็ยังอยู่ในบทที่หนึ่งอยู่ค่ะ เราจะมาเรียนเพิ่มกันค่ะว่าใบขับขี่ประเภทคลาสเบเนี่ยเราจะไปขับรถพ่วงนะคะ เราจะไปบรรทุก บรรทุกอย่างไร พ่วงรถพ่วงอย่างไร ถึงจะไม่เกินข้อกำหนดที่อยู่ในกฎหมาย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ยอดนิยมยอดฮิตเหมือนกันเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ ถ้ามาเรียนกับเราเนี่ยก็คือเห็นไหมคะ ก็คือจะมีการใช้ภาพแอนิเมชันนะคะ แล้วก็อธิบายอย่างชัดเจนนะคะ ทีละขั้นตอนนะคะ ไม่งงแน่ๆค่ะ ถ้ามาเรียนกับเรา แต่ถ้าอ่านเองนะคะ เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการวางตำแหน่งรถในทางจราจรนะคะ จะอยู่ในบทที่สี่ค่ะ บทยอดฮิตเหมือนกัน บทนี้ยากนะคะ เพราะว่าจะเป็นบทที่จะต้องประยุกต์เอาความรู้ทางด้านกฎหมาย ป้ายจราจรต่างๆเนี่ยแล้วมาประยุกต์ใช้ในสภาพถนนจริงๆนะคะ คือคุณจะต้องเข้าใจกฎจราจรจริงๆนะคะ ถึงจะปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ เราก็จะมาเรียนกันค่ะว่าคือคุณจะต้องอยู่เลนไหนจะต้องดูสัญลักษณ์อะไรบ้าง การอ่านป้ายอ่านอย่างไร การอ่านพื้นถนนนั้นอ่านอย่างไรนะคะ สไลด์ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของเนื้อหาในบทที่สี่นะคะ คือเราจะมาดูนะคะว่าในทางปฏิบัตินั้นนะคะ ถ้าเราต้องขับรถในทางแยก แล้วก็มีป้ายการจราจรแบบนี้นะคะ เราจะต้องขับอย่างไร คันไหนไปก่อน คันไหนได้ไปหลังนะคะ ต่อมานะคะ สไลด์ต่อมาก็เป็นเนื้อหาในบทที่สี่เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของป้ายห้ามจอดนะคะ ตรงไหนจอดได้ ตรงไหนจอดไม่ได้นะคะ การอ่านป้ายห้ามจอดนะคะ ก็มักจะออกข้อสอบเหมือนกัน คือการสอนแล้วก็การทำภาพประกอบนะคะ เราก็จะพยายามทำให้คุณเข้าใจได้มากที่สุดนะคะ จะเน้นความเข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ข้อสอบก็จะเน้นความเข้าใจเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างที่อยู่ในบทที่ห้าค่ะ จะเป็นเรื่องของการขับรถในสภาวะที่พิเศษนะคะ อย่างในนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการขับรถในที่มืดค่ะ เราจะมาเรียนกันว่าควรจะขับอย่างไรนะคะ ควรจะใช้ไฟอย่างไร ใช้ไฟสูงเมื่อไหร่ ใช้ไฟต่ำเมื่อไหร่นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือเราก็จะใช้ภาพแอนิเมชันอธิบายนะคะ เพราะว่าอ่านหนังสือเองนะคะ เราจะต้องใช้จินตนาการกับความเข้าใจทางด้านภาษาเยอะหน่อยนะคะ แต่อันนี้ก็คือ การใช้ภาพแอนิเมชันนี่ก็จะทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น ต่อมานะคะ เรื่องต่อมาก็ยังอยู่ในบทที่ห้านะคะ Kjøring på glatt føre จะเป็นการขับรถในสภาวะที่ลื่นนะคะ คือเราอยู่ในประเทศ Norge นะคะ เราก็หลบหิมะไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำความคุ้นเคยกับมัน เราก็จะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าควรจะขับรถอย่างไรในที่ลื่นนะคะ ใช้ยางอย่างไร มีหลักในการขับอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องรู้ สไลด์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องหนึ่งในบทที่เจ็ดค่ะ จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการดูแลรถยนต์นะคะ Sikkerhetskontroll นะคะ ดูแลไฟ ดูแลพวงมาลัย ล้ออย่างไรนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องของไฟค่ะ คือไฟตรงไหนเนี่ยมันชื่ออะไรนะคะ สีอะไรอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ในช่วงหลังๆนี่ก็คือเรื่องไฟนี่ก็เป็นเรื่องที่ชอบออกข้อสอบมากนะคะ ทุกตัวเลย ต่อมานะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเนื้อหาในบทที่เจ็ดอยู่นะคะ คือไฟที่อยู่ในคอนโซลหน้ารถนะคะ ถ้ามันแดงขึ้นมา หรือถ้ามันเป็นสีอื่น สัญลักษณ์ต่างๆนี่มันมีความหมายอย่างไรนะคะ เราก็อธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะ ในสไลด์ถัดไปนะคะ จะเห็นว่าเราก็จะมีภาพประกอบให้ชัดเจนนะคะ คือตรงไหนมันผิดปกติจะต้องไปดูตรงไหนนะคะ อันนี้ก็คือโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ นึกถึงตัวเองว่าไอ้เรามันก็ไม่ชอบเรื่องเครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะ จะต้องไปหาดูภาพแต่ละที่แต่ละที่นะคะ ก็เข้าใจยาก ทีนี้ก็คือเรารวบรวมมาให้ดูหมดเลยนะคะ ไฟแดงตรงนี้จะไปดูตรงไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ก็พยายามจะให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะต้องรู้แล้วก็เห็นว่าช่วงหลังนี้ก็คือออกข้อสอบบ่อยนะคะ เรื่องนี้ ต่อมานะคะ สไลด์ต่อมาจะเป็นตัวอย่างที่อยู่ในบทที่แปดค่ะ บทที่แปดของเราจะเป็นเรื่องของ First Aid ค่ะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่ ถ้าหากว่าเราไปพบเจออุบัติเหตุนะคะ เราควรจะทำอย่างไรนะคะ ปกป้องสถานที่ โทรติดต่อใครนะคะ จะต้องทำการปฐมพยาบาลอย่างไร เบอร์ตำรวจ รถดับเพลิง รถพยาบาลนี่เบอร์ไหนนะคะ จะติดต่อในภาวะแบบไหนนะคะ มีหมดค่ะ บทนี้ก็ออกข้อสอบนะคะ ไม่อยากจะโม้เลยนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราสอนนี่ก็คือจะเป็นเนื้อหาที่พื้นฐานจริงๆ แล้วก็มักจะออกข้อสอบนะคะ ต่อไปค่ะ บทสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นเรื่องป้ายจราจรค่ะ เราจะอธิบายป้ายทั้งหมด เก้า หมวดหมู่ พร้อมภาพประกอบนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ป้ายยอดฮิตนะคะ ออกข้อสอบแน่ๆเนี่ยก็คือเราจะเจาะลึกเลยนะคะ อย่างเช่นในหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นป้ายในหมวดหมู่ Forkjørsvei แล้วก็ Vikeplikt นะคะ เจาะลึกค่ะ คือต้องการที่จะให้นักเรียนของเราเนี่ยเข้าใจให้ได้แน่ๆค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คือจะออกข้อสอบแน่ๆค่ะ ถามว่าอ่านเองได้ไหมคะ อ่านเองได้ค่ะ แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะ คือถ้าโดยเฉพาะคนที่ไม่คล่องเรื่องภาษาก็จะใช้เวลามากกว่าคนปกตินะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือการที่มาเรียนกับเราก็จะทำให้คุณประหยัดเวลายิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจได้เร็วขึ้น ต่อมานะคะ ป้ายการจราจรที่เกี่ยวกับการรวมเลนนะคะ แล้วก็การแยกเลนเนี่ยเป็นป้ายที่เพิ่งมาฮิตช่วงหลังเนี่ยนะคะ ออกข้อสอบบ่อยนะคะ เราก็จะอธิบายละเอียดค่ะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ คันไหนมี vikeplikt คันไหนไม่มี vikeplikt นะคะ ภาพใหญ่เจาะลึกอธิบายชัดเจนค่ะ เอาเป็นว่านักเรียนของเรานะคะ เมื่อเรียนจบคอร์สไปแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องเป๊ะค่ะ เข้าใจนะคะ มั่นใจเต็มร้อยในห้องสอบเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างค่ะ ที่คุณจะได้เรียนกับเรานะคะ
เห็นไหมคะว่าการสอนของเรานั้นจะพยายามทำเรื่องภาคทฤษฎีซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยากสำหรับคุณนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่คล่องเรื่องภาษานะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราบรรยายสองภาษาไทย Norge ตลอดการสอนนะคะ ใครที่อยากไปสอบแบบพร้อมๆนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจจริงๆนะคะ มั่นใจเต็มร้อยเป๊ะๆนะคะ ลองมาเรียนกับเราดูค่ะ สมัครได้แล้วนะคะ วันนี้เข้าไปค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaiflink ดอท คอม ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ สวัสดีค่ะ